เที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากเที่ยวแบบถูกหรือเที่ยวแบบแพง ตามนั้นเลยค่ะ คุณต้องยอมรับให้ได้แค่นั้น เที่ยวแบบถูกก็จะเป็นแบบถูก อย่างเช่น เดินเยอะมาก พี่เล็กนี่เดินเยอะที่สุดก็คือเดินที่ญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวญี่ปุ่นหลายที่เมืองเดียวกันแต่อยู่ไกลกัน บางทีรถแท็กซี่มันก็หาไม่ทันนะคะจำเป็นต้องเดิน โชคดีระบบขนส่งของญี่ปุ่นดีมาก เมืองใหญ่หรือต่างจังหวัดมีบริการขนส่งสาธารณะถึงเกือบทุกที่ค่ะ เช่น รถไฟก็จะมีราคาถูกและแพง ชินคันเซ็นก็จะมีราคาถูกและแพงเหมือนกันค่ะ อย่างอาหารการกินก็มีร้านถูกๆกับร้านแพง หรืออยากได้ของถูกกว่านั้นก็เข้าซูเปอร์เลยค่ะ โซน food court และมีถูกยิ่งกว่าเดิมอีก คือก่อนห้างปิดประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ สินค้าประเภทอาหารลดราคายิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ คุณสามารถตั้งงบเที่ยวญี่ปุ่นได้ตามใจเลยค่ะ เช่น บางวันอาจจะถูก บางวันอาจจะแพง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ใครๆเขาก็ทำกันค่ะ อยู่ที่จะพูดหรือเปล่าแค่นั้น คุณภาพท่องเที่ยวแบบไหนที่คุณอยากได้ คุณออกแบบได้เลยค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ